สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย หลับตา สบายคลายกำลังเข้าสู่นิทรา ปล่อยใจ สบายล่องลอยเหินสู่เวหา ท่องเที่ยวไปในท้องฟ้าพบดาราในจักรวาลสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย ดวงดาวที่สดใส คล้ายดวงใจที่เบิกบาน ประกายวับวาวตระการดังสายทานแห่งมณี ดาวเพชรทักดาวพลอยด้วยรอยยิ้มมิตรไมตรี พูดคุยด้วยสิ่งที่ดี ต่อจากนี้เราจะผูกพัน สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย ดวงดาวทั่วท้องฟ้าต่างปรึกษาหารือร่วมกัน จะรวมเป็นหนึ่งชีวันสร้างฝันอันเลิศวิไล จะลับจากนภาเพื่อลงมาที่ศูนย์กลางกาย มนุษย์ทุกชาติไป ให้สุขใจตลอดกาล สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย สบายสบาย สบายสบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย หลับตา พักใจ ให้สบาย สบาย สบายสบาย
แยม
แยม
กาแฟมันต้องใช้ กาแฟเขาค้อ อยู่เขาค้อต้องเอากาแฟเขาค้อ
แยมเลย
อืม
นั่น
เนี่ยเขากาแฟเขาพร้อมที่ชงอยู่ไปดูค่ะ ปีหน้านี่น่าจะเรียก หน้าก็ไม่ได้ล้างเพื่อน
ไม่เป็นไร
เป็นที่จอด
เช่าที่จอดรถเดี๋ยวต้องติดต่อคุณ
รถ ไว้
ชื่ออะไรนะ
กางเต็นท์
อืม
หรือ ในปีแรกนี้เราเป็นฝ่ายจัดปรับทุงปรับที่อาจจะฟรี
ตอนนี้กาแฟก่อนนะคะทั้งคู่ก็ไม่ได้ล้างหน้าเลยล้างยัง
เฮ้ยฉันอาบน้ำแล้วโอ้โห นี่ฉันเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าใหม่แล้วเหลือแต่กางเกงไม่เปลี่ยนแค่นั้นแหละ กางเกงไม่จำเป็นเพิ่งใส่มา
กาแฟยามเช้าค่ะขนมปัง
เราแบ่งฟันอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันที
ยังไม่แปรงฟันนะ
แปรงเรียบร้อยแล้ว
นั่นเด็กก็ถามหาแปรงยาที่ฟันแล้วทำไมไม่
ยาที่ฟันเดี๋ยวเอาแปรงมาแต่ลืมเอาสบู่กับยาที่ฟันมา
สบู่มีสบู่ก้อนเล็ก
เออ
มันเอามาใช่ไหมเดี๋ยวเพนเอาสบู่ก้อนเล็กมาให้เพื่อน
น้ำคำ เอ้ยหายไปแล้ว
ขาเนี่ย จ้า จ้า
เฮ้ยเนื้อเพลงหายว่ะ
อ้าว ไม่ อ๋อพี่ก็ใช้โน้ตบุ๊ก อันนี้ค่ะ Screen user เลยค่ะตรงนั้นค่ะ อ๋อประมาณ screen saver ป่ะคะ อ๋อ ปิดไม่ได้ค่ะปิดแล้วมันจะหาย
ได้ไหม
ค่ะ
อ๋อมัน
ค่ะ ปิดแล้วมันจะหายค่ะ
เดี๋ยว
มันเหมือนกับเหมือนพักจอไปเลยอะค่ะ
เออว่าแล้ว
ไม่งั้นก็ต้องย้ายเอาโน้ตบุ๊กไปไว้อีกทางอีกที่หนึ่งเลย
เออเอาเลยทีนี้
คลิกตรงนั้นแหละค่ะคลิก
นี่อยู่ท่าแดงไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยว
อยู่ท่าแดง
น้องดาว ได้เดี๋ยวตีเลย
สุกไอ้สุกไอ้ชิบหายกูมองมึงตั้งนานโอ้
น้องดาว
เจอกันบ่อยอยู่แต่
เอ้นี่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะเนี่ยเดี๋ยวตีเลย เห่าอยู่เลย
ตอนนี้อยู่ไฟฟ้าใช่ไหม
อะไรลูกเนี่ย
ฟ้า
อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เออ
สีเทพ
ใส่ไก่เลยลูก
เสียงเข้าไมค์ดังมาก
ทำได้สองอัน
เฮ้ยเมียใครออกลูกใหม่กูเอาหัวปีไปฝาก นมไม่มี
ตอนเจอมัน้
โอ ย
ครั้งสุดท้ายนะทำบุญบ้านแล้วไอ้ยืนมันเป็นพระแล้วบอกเฮ้ยพระไอ้ยืน
ไอ้ยืน
เฮ้ยพระไอ้ยืนนี่หว่า
ไป
ไอ้ห่า โอ้ไอ้ได้แมนเหรียญเนี่ย
หัวปี
ไอ้สุกอ่ะ
หัวปีมันอยู่บนนี่แล้ว
อะไรคะ
พร้อมเลย อ๋อ
กูเตรียม
ไม่ต้องจัดมากนะที่เราอยู่ตรงโน้นเนอะ
เนี่ย มาขามแช่อิ่ม
เอาให้น้องใส่นั่นนะเอามากี่ลูกแล้วเนี่ย
เอามา เอามา
ได้มา4 ใบ โอ้โหต้องเป็นลังๆโอ้เมียเก่งไม่เป็นไร
จะให้เมียกูแย่แล้วมึง
เดินไปเดินมาหอบเลย
อันนี้กิมจูกิมจู
กิมจูห้ามแล้ววะ
ดูหน้าตาก่อนนะจับคนของหน้าแล้วก็ชื่อก่อน
ร้องยากหน่อยนะเพลงนี้นานๆร้องที
ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ตุกเดี๋ยวนี้ไอ้ตุงมันยังอยู่ยังไหน
เอาเสีย
ตุงอยู่บ้าน
มันทำอะไร
ไม่ได้ทำมาทำนาเนี่ย
บ่มีบ้านหลายสีบ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาเหมือนวัวเหมือนควายที่เอาไปไถนา บ่มีปัญญาโรงหมอโรงเรียนมีแต่ควายเทียมเกวียน เอาไว้บนข้าวในนา
คนมาใหม่อ่ะดังที่สุด
บ้านนอกไปตอกแต่น้ำเมาบ่มีสุรามาขาวบ่มีหลงน้ำชาบ่มีนีออนบ่มีน้ำประปามีแต่โรงนาหลังคาเพเพเสามันโยกโยเย บังฝนบังแดด เอาใจมันลงเรา ต้องทนเพราะเรามันคนกินแดด ปูนาปลาซิวอ้าว แต่ใจจริงบ่มีสิ่งเจริญหรือเราเป็นส่วนเกินที่บังเเกิดมาทั้งทนทั้งทำจะเก็บตังเงินตราทำจนแก่ชรายังไม่เคยสบายต้องใช้แรงกายไถนาดำทำนา จะทำไงได้ เป็นจะตายจะทำไงได้จึงจะเป็นจะตายทางหัวมัน เวลาเลือกแทนสอจะมีคนเข้าก็ยอน้ำคำขอบใจ จะถึงอยู่แดนใดเอาของไปให้เห็นใจให้ฟรี นี่แหละนะเขาว่าใจคนคิดเอาแต่ประโยชน์เป็นดี เห็นคุณค่าคนคนนี้ถ้าคนใจดี มีแต่เชื่อ คงจะดี ท่านปีเลือกผู้แทนทุกเดือน คงจะดี ท่านหนึ่งปีเลือกผู้แทนทุกเดือน ใจก็เหมือน ดังคน กินแดด คนกินแดด
กี่ปีแล้ววะไม่เจอช่วงหลังเนี่ย
รวม40แล้วมั้ง
แจกันหิ้งพระมีว่าดอกไม้กำมีเยอะเลย
เหล้าไง
กินเหล้าทุกวัน
ค่ะเลี้ยวซ้ายนะคะมันจะมีรีสอร์ทเยอะๆนั่นแหละ
กินไม่ได้แล้ว
จะตาย
รั่ว
นี่
เลิกมา
เกือบ10 ปี
รั่ว
ไอ้วัชระก็มาไม่ได้มันผ่าตัดบายพาสหัวใจไปเจาะคงเจาะขาแล้วหมอนัดมานี่สำลิดไปเชียงราย แล้วนี่มันก็ จะให้มันมาไปทำงานแทนนั้นนี่มันก็ไม่มามันมา
ไอเด
เดชา
เดชาธนาคารไงเมื่อก่อนเนี่ย
แอบไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวจับตรงนู้นกัน
ธนาคารเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่น้องมันเดินทำงานธนาคาร
เด้ใส่เกงขาเด็บๆเหมือนไอ้ลบอ่ะเดี๋ยวไอ้ลบขึ้นมา
ไอเดชา
ไอ้ลบมาไอ้หลาน
อ๋อเดชาคนละคน
มันไปนั้นไป เป็นห้ายาม
เดชาอีกคนนึงเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรหรอกเดชาอีกคนนึงอ่ะ
แตงโม
เคยเจอมันเมื่อก่อนมันอยู่แบงค์
อยู่แบงค์
แล้วแบงค์เขายุบ
เพราะว่า
เรื่อยมันไปเทพมันไปเคลียร์เงินอ่ะ เมื่อก่อนมันจะไปเคลียร์เงินที่กรุงไทยอยู่เรื่อย ตอนหลังมันก็ออกจากงานก็เจอกัน
เนี่ยแล้วก็
เดชาอยู่แบงค์เหรอ
ทางแค่นี้ลุง
ห้ายาม
หนูให้สองทีหนูพ่อหนูหน่อยนี่
โอ้
แต่ละคน
มัน
มีเขา
เฮ้ย
เป็นไงไปดีนะ
มีเขาอยู่ผอมเลยผอมสิไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลยผอมเลย ตอนดื่มนี่โอ้อ้วน
ไม่เลิกเลยเนี่ย เลิก
ไอ้มันไอ้นี่มันกลับเลยเหรอ
เอาก่อนเลย
ค่อยๆขึ้นแล้ววันนั้นให้หิ้วกระเป๋าผ้าขึ้นมานะต้องหยุดหายใจตั้งนาน
ผอมลงแล้วมึง
ดาวเดี๋ยวแม่น้ำให้
โอ้ยขี้เกียจดีจังเลยกู
บังลมมันร้อน
แล้วอยู่บ้านยังไงเนี่ย
เออ
แล้วไป
เสียน่ะกินกระดูกอ่ะ
บัวทอง บัวทองฆาตกรฆาตกร
ยก
ไอ้พัด
กระดูกแทงลำไส้นะ
โอเค
บัวทองไอ้วิชัยมันอะไรนะ
ใครนะ
ฆาตกรอยู่ที่โลก
พี่เดินไปไหนมามาทางนี้
กองช่าง
เป็นชื่ออะไร
เทศบาลเมืองเทศบาลนคร
ภาสกรไม่ใช่ภาสกรไอ้พัด
ไอ้ก็ไอ้ ภาสกรไอ้ บัวทอง
บัวทอง
เออ
น่าจะมา
วิชัยน้อยจันทร์
เดียวกันนะเนาะใช้จากไอ้ปฏิพัฒน์ล่ะ
ปฏิพัฒน์
ฮะ ไอ้ปฏิพัฒน์ล่ะ
เข้ากรรมฐาน
เนี่ยกินกระดูก
นักร้อง
เดี๋ยวหนูเก็บให้
เข้ากรรมฐาน
วิชัย
สุโขทัย
สรุปมันไม่มาใช่ไหม
ชัยเขาจันทร์นะเขาจันทร์
เขา
ป่วยนะ
ที่ฉันก็ลองขับไมโครโฟนนะ เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ ก็มันอยู่กลุ่มพวกไอ้
มือก็ไปหา
ห้ามหอบมาด้วยนะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ขึ้นมาข้างบนก่อน ขึ้นมาข้างบนก่อน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำผา
เดินได้ดีระวังเสียศูนย์
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำผา
ใกล้กันนะ
เออได้สวยๆหน่อยเนี่ย หอบแดดเลยใช่ไหม
หอบแดด
ไอ้พ่อคุณจะ
มันว่าตัวดู ถ้ามันมีโรคแบบนี้ให้มันจะทำเป็นนาเขียว
หมอต้องเขาจำนามสกุลได้เลย
ไม่จำได้มาไม่รู้กี่รอบแล้วแกไม่มา
คนแรกรุ่นแรกได้หมด
ฉลามฉลาม
หนองมนป่ะ
ไม่เจอหลายรู้ไม่รู้ โอ้โหนาน
อยู่ไม่เลยอยู่นะฮะ
หรือ
ใช่ไหม
นี่แล้วนี่ ไอ้ที่โรงเรียน
เฮ้ยถ่ายแล้วก๊อป
รู้ล่วงหน้า
จำไม่ได้หรอก
รู้ล่วงหน้าก่อน
จำได้เห็นหน้าเจ๊ก็จำได้แล้วจำได้คนเดียว สี่คนเนี่ยคนเดียวไอ้นู่นมันจำได้อยู่
นี่เลือดนี่จำได้
เราอ่ะ
นักวิ่ง ลง
ก็ชุดนี้เขาอยู่ห้องขอหมด
มาฝาก
ครับ
นี่ข้างบนก็มีนะ
นี่เหรอ
ไก่ย่างก็มี
ข้างบนมี
ข้างบนนี่ไก่ย่าง
ย่างวิเชียรบัวตอง
สัญญาณไม่มีดีแท็กไม่มี
หมดดับเลือดเลย
พ่อเป็นตำรวจ
กูธรรมดาไอ้ร้านบอกเลยปั๊มพีจี
ไอ้น้อยๆก็บอกว่า